พิธีสวดมนต์อธิษฐานจิตภาวนาถวายพระพรสมแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ขณะนี้เป็นเวลาอันมงคลเลิกแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นายโสพลเรืองบุญ ขึ้นจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ขอให้ทุกท่านเปลี่ยนท่านั่งเป็นเทพบุตรเทพธิดา กราบ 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 ขอให้ทุกท่านนั่งท่าราบ ทำความเคารพ ขอให้ทุกท่านโปรดยืนขึ้น
ขอประทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท เกล้ากระหม่อมนายโสพลเรืองบุญ ตัวแทนคณะผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ในเครือข่ายการจัดการศึกษาห้วยเขย่งปิล็อก ขอถวายพระพรชัยมงคล ด้วยเดชานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย ขอถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ผู้ทรงเป็นหน่อเนื้อแห่งจักรีบรมวงศ์ ทรงเป็นพระธิดาที่เป็นที่รักยิ่ง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ทรงพระสิริโสภาค ทรงพระปรีชาในนิติศาสตร์ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจทั้งปวง เพื่อประโยชน์แห่งพระสกนิกร ผู้อยู่ในแว่นแว่นแคว้น บัดนี้ พระองค์ทรงพระประชวร เกล้ากระหม่อมผู้หวังประโยชน์เกื้อกูลแด่พระองค์ ขอถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์จงปราศจากโลคาพาธ นิราศภัย ไร้ทุกข์ ไม่มีอุปัทวะขัดขวาง ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง พระเกียรติคุณก้องไกล ทรงพระเกษมสำราญ ด้วยการกล่าวคำสัตย์นั้น ขอสวัสดิมงคล จงเกิดมีแด่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ในกาลทุกเมื่อเทอญ สุดแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ทำความเคารพ ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งท่าเทพบุตรเทพธิดา
ณโอกาสนี้ เกล้ากระหม่อมขอประทานพระอนุญาต นำสวดมนต์อธิษฐานจิตภาวนา แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา
ขอให้ทุกท่านพนมมือ กราบ กราบ กราบ
น้อมบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กราบ
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
กราบ
สุปฏิปัน โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
กราบ
หัน ธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคะนมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเสง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โรกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารสิสัทธา เทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวัง โย อิมังโลกังสะเทวกังสมาลกังสะพามกัง สาสมานะพรหมเนงปะชังสะเทวมนุษย์สังสยังอภิญญาสัตชิกัตตวาปเวเท สิ โย ธัมมังเทเสสิอาธิกันระยานังมาเช กันระยานังปริโยสานาการระยานัง สัทธังสัพพยัญชนะเกวระปริปุณังปริสุตังพระมจริยังปากาเส สิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตามหังภะคะวันตังศิราสานามามิ หัน ธรรมยังธรรมาปิตุติงกโรมาเส สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปันนายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วินโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามามิ หันธรรมยังสังฆาภิทุติงกโรมาเส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคคลัง เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชริกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิราสานามามิ
กราบ ขอให้ทุกท่านนั่งท่าราบ
หันธรรมยังโพชังคะปริตังพันนามาเสง โพ ชังโคสติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยามปิติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรง สมาธุเปกขโพชังคาสัตเตเน พทาสินัง มุนินาสัมมาทักขาตาภาวิตาภาหุริกตัง สังวัตตันติอภิญญายานิพพานาจะโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสมัยเย นาโท โมคคัลลานันจากาสปัง คิราเนทุกขิเต ทิสวาโพชังเคสตเทสยิ เตจตังอภินันทิตวาโลคาโมเจงสุตังคเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเต โหตุสัพพทา เอกตาธรรมราช ปิเค รัญเยนาภิปิริโต จุนทาเท เรนะตัญเยวะพนาเปตวาสาธรัง สัมโม ทิตวาจะอาพาธาตันหาวุธาสิธานาสม เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหนตุสัพพทาง ปะหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินัง มัคคาหัตตกิเลสาวะปัตตานุปฏิธรรมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเต โหนตุสัมปทา หันธรรมยังพระมวิหารพรนังกโรมาเส อาหังสุขิโต โห มิ นิทุกโข โห มิ อาเวโร โห มิ อัพยาปโช โห มิ อานิโค โห มิ สุขีอัตตานังปริหารามิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพ สัตตาอาพยาปัชชาโหนตุ สัพเพสัตตาอานิคาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสัตตาลัทธสัมปัตติโตมาวิคัจฉันตุ สัพเพสัตตากามสกากามทายาทากามโยนิกามพันธุกามปฏิสรณัง ยังกัมมังกริสันติการรยานังวาปาปะกังวาตาสทายาทาภาวิสันติ
กราบ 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 ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งท่าสมาธิ ขอให้ทุกท่านร่วมกันนั่งสมาธิเป็นเวลา ห้า นาที เพื่อทำถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทรเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ขอให้ทุกท่านเปลี่ยนท่านั่งราบ
แผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัทธาหุนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังบุญญังพรังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญ พระเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจ แล้วนั่นเถิด
กราบ กราบ กราบ